สวัสดีค่ะ คลิปนี้ไกด์แพทพาช้อปปิ้งค่ะ คุณผู้ชมกำลังรับชมช่องผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทค่ะ เป็นผ้าไหมที่ถ่ายทำยากมากลายดาวกระจาย ทอ6ตะกอยกดอกลายเม็ดพริกไทย เป็นงานทอชั้นครูแล้วก็ทอได้สวยแล้วก็แน่นมากๆ ทอสอดริมก็คือจะทำให้ด้านบนด้านล่างของผ้าไหมนี้ไม่รุ่ยนะคะ นี่คือขนาด1คูณ2เมตร ถ่ายทำยากมากสีนี้ก็เลยไม่รู้ว่าจะไปเตะตาเตะใจคุณผู้ชมท่านไหนเพราะนี่ไกด์แพทเลยถ่ายทำ close ที่ผ้าไหมนี่คือสีจริงๆ ที่ใกล้เคียงมากที่สุด เพราะว่าการถ่ายทำสีโทนนี้กล้องจับได้ยากมากๆเลย อันนี้ไม่ใช่สีจริงค่ะ แต่ว่าจะโทนสีผ้าไหมนี้ออกหลาย สีสันนะคะสำหรับนี่ค่ะ สีจริงจะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นผืนนี้บอกได้คำเดียวว่าสวยงดงาม นี่ค่ะสีจริงเป็นแบบนี้ข้างบนก็จะเป็นสีออกแดงเลือดหมูแล้วก็ทอสอดริมด้วยนะคะสำหรับด้านบน นี่คือลวดลายของลายดาวกระจาย ยกดอกเม็ดพริกไทยเห็นไหมคะเล็กๆนี่คือความมีเสน่ห์ของผ้าไหมสุรินทร์นอกจากจะทอ มัดหมี่6ตะกอยากแล้วนะคะ6ตะกอก็จะเกิดลวดลายบนท้องผ้า เป็นเม็ดมะยมสวยงามแบบนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะไปเตะตาต้องใจคุณผู้ชมท่านไหน เพราะว่าไกด์แพทถ่ายทำผืนนี้ยากมาก แต่จะสื่อสารออกไปว่าผืนนี้เห็นมาแล้วต้องรีบจับมาโพสต์ให้คุณผู้ชมเนี่ยค่ะสีจริงเห็นไหมคะยกดอกลายเม็ดพริกไทยชัดเจนกล้องจับให้คุณผู้ชมเห็นชัดๆเลยนี่ค่ะนี่คือยกดอกลายเม็ดพริกไทย6ตะกอ เห็นไหมคะบนท้องผ้าของขนาด1คูณ2เมตร ไม่มีหน้านางไม่มีชายคลุยซึ่งตามหามาให้คุณผู้ชมที่ไม่ชอบมีหน้านางชายคลุยนะคะ สามารถนุ่งสดหรือว่านำไปตัดเป็นผ้าถุงสำเร็จนะคะมีด้านล่างเป็นต้นสนหัวใจแบบนี้เห็นไหมคะเนี่ยนี่คือสีจริงแบบนี้ถ่ายทำแบบนี้เห็นชัดๆแบบนี้เลย ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะชอบไหม นี่เลยนะคะสวยไหมไกด์แพทถ่ายทำแบบนี้เพื่อให้คุณผู้ชมเห็นลายผ้าไหมการทอผ้าไหมอย่างชัดเจนใช้กี่โบราณนะคะจึงจะทอสอดริมได้เพราะฉะนั้นสวยจริงๆเพราะฉะนั้นรีบนะคะ รีบดูแล้วก็รีบตัดสินใจนะคะไกด์แพทรับโทรศัพท์แต่ละวันไม่เกิน4 ทุ่มนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสามารถโทรมาแอดไลน์นี่เลยค่ะทอสอดริมแล้วก็ยกดอกเม็ดพริกไทยชัดเจนติดต่อมาได้ค่ะผืนนี้ราคาพิเศษจาก 3,200 ไม่ขายขาย 2,999 บาทส่งฟรีอาบน้ำยาผ้าไหมรีดสวยงามพร้อมส่งเลยค่ะ
สนใจโทรด่วนค่ะ 0812571709 0812571709 โทรแอดไลน์มาเลยค่ะเก็บเงินปลายทาง หรือว่าโอนเงินเลือกได้หมดไกด์แพทรออยู่จ้า